MercedesBenz CLS หกสาม นะครับ ติด ชุดแร็คหลังคาพร้อมแร็คจักรยานนะครับ ตัวแร็คหลังคาเป็นชุดขาจับคานขวางตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ คานขวางเป็น thule Wingbar Evo นะครับ ขาจับ เจ็ดห้าสาม นะครับ ตัวแร็คจักรยานเป็น thule proride ห้าเก้าแปด นะครับ แล้วก็ thule proride ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ มีทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ในอันเดียวกันนะครับ
ครับเลย
ขาจับคานขวางตรงรุ่นหมด มีกุญแจล็อกกันจักรยานหาย มีกุญแจล็อกกันแร็คหายนะครับ อันนี้สายรัดนะครับ ประคองล้อ ถอดเข้าถอดออกเวลาไม่ใช้งาน โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับแร็คจักรยานบนหลังคา thule proride ห้าเก้าแปด thule proride ห้าเก้าหนึ่ง พร้อมชุดขาจับคานขวางตรงรุ่นหมด ไม่มีการเจาะตัวรถคานขวาง wing bar นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ